ซ้ายจ้ะ ขวา ซ้าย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  ขวา จ้า ใครมาด้วยนี่ โอ้ย เอาแม่ๆ เข้ามาด้วย เพ่มา <laughs> จ้า ขอบคุณจ้า โอ้โห คุณแม่ก็วิ่งมาด้วยเลย แม่โหมหนา อันนี้ก็แม่น้อย แม่สิริพร ออกตามลูกชายเรามาด้วยเลย สวัสดียามเช้านะครับ พี่แม่ แม่ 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 จ้า เรียกคุณแม่มาด้วยจ้า อ่ะ คุณแม่มาด้วยเลย คุณแม่มาด้วยนะจ๊ะ <laughs> จ้า จ้า <laughs> วุ่นวายแต่เช้าเลยดู เฮ้ เบน เฮ้ มา เฮ้ เบน โอ้โห ดู เขาเป็นห่วงภูพิงค์นะ ดู เป็นอะไรคุณแม่ทั้งสอง โอ้ยเนาะ โอ้โห คิดถึงกัน คิดถึงกันตอนเช้า ดูทำเสียง เป็นห่วงภูพิงค์นะครับ แม่น้อยเป็นไรลูก คุณแม่เป็นไร คุณแม่คิดถึงภูพิงค์นะ เข้าใจไหมภูพิงค์ มีคนรักนะ ภูพิงค์จ๋า ภูพิงค์จ๋า เขาเป็นห่วงภูพิงค์ รู้ใจไหม อ๋อ นี่ โอ้โห หาง หาง โดนลุม โดนลุม โอ้ ดูทำเสียง <laughs> อีกตัวหนึ่งก็ทำเสียงอ่อนๆ น่ารัก น่ารัก ดูดม โอ้โห ภูพิงค์เราเสน่ห์แรงมากๆ เลย แม่ช้างติดเลย ติดภูพิงค์เรามากเลย มานี่หน่อยจ้ะ เร็ว บนสูง เอาซ้าย จ้า จ้า เอามาเป็นขโยง จ้า <laughs> ดู <laughs> ติดมากๆ เลยดู โอ้ย ไปไหนไปหมด ดู มีคุณแม่สองเชือกนะครับ ตามภูพิงค์เรามานะ อีกเชือกหนึ่งตัวใหญ่สิริพรนี่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าให้แม่น้อยๆ กับสิริพรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่สิริพร โหมหนานะครับ ติดมากเลยเนาะ ภูพิงค์ รู้จักไหมใครรักภูพิงค์มากที่สุดอะ ฮะ ภูพิงค์จ๋า ฮะ ภูพิงค์จ๋า พิง ยังไม่อาบน้ำ ทรายเต็มตัวเลย คุณแม่เขาติด คุณแม่เขารักภูพิงค์นะจ๊ะ อ่ะ จุ๊บคุณแม่ก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บให้ไป ถอย ถอย จุ๊บ จุ๊บคุณแม่ด้วย จุ๊บไปดี จุ๊บไปดี เออ เก่งมากจ้า เก่งมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า โอ้โห อ้าว บอสหน่อย เอ้า เส้นซ้าย เอ้า ซ้าย ขวา ซ้าย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบายนะจ๊ะ เอา จุ๊บจุ๊บแม่หอมนายัง ถอย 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 แม่หอมนาอยู่นู่น ไปเบนนู่น จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บแม่หอมนานี่ ปุ้น ปุ้น จุ๊บแม่หอมนานู่น ถอย ถอย จุ๊บคุณแม่ถอย เอา คุณแม่เบนไปนู่น <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายอีกที อ๋อ บ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีจ้า เสียงจ้าหน่อย จ้า บ๊ายบายจ้า <laughs> ก่อนจะลงก็จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บคุณแม่แล้วนะ จุ๊บคุณแม่แล้วนะ เพียงมา บ๊ายบาย พิงบน บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณแม่ด้วย บ๊ายบายจ้า